งานของเขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ บอสก็ได้พูดถึงเรื่องอลิซาในการหลงใหลตัวจอห์นและเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความลับและไม่มีใครเชื่อเรื่องเศร้าของเธอด้วย และบอสของจอห์นเนี่ยยังกล่าวว่าอลิซาได้หยุดงานไประยะหนึ่งแล้วโดยอ้างว่าเธอเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับการดูแลตัวเอง สายทรัพยากรบุคคลเนี่ยพยายามติดต่อเธอแล้วนะครับแต่เธอกลับหลบเลี่ยงไม่รับสาย ในคืนนั้นนะครับจอห์นก็ได้กลับมาหาเซราและทั้งคู่เนี่ยก็กำลังตกแต่งห้องเด็กอยู่แต่เมื่อเขาไปสังเกตรูปบนผนังจอห์นเห็นรอยเล็กๆนะฮะบนผนังจอห์นก็ได้ขุดเข้าไปปรากฏว่าจอห์นได้พบกับกระสุนปืนฮะซึ่งทำให้เขาตกใจมาก จอห์นเสนอให้โทรเรียกตำรวจนะครับแต่เซราปฏิเสธเพราะเชื่อว่าอาจจะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับเรื่องนี้ จากนั้นจอห์นก็ได้เปิดเผยกับเซรานะครับว่าเขาได้ยินมาว่าภรรยาของเอมเมตและลูกของเขาเนี่ยได้ทิ้งเอมเมตไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน จอห์นก็ได้คาดเดานะครับว่าบางทีเอมเมตเนี่ยอาจจะฆ่าภรรยาและลูกและซ่อนศพของพวกเขาไว้ในห้องใต้ดินหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับเซราไม่เห็นด้วยและเธอก็เน้นย้ำว่าเธอไม่อยากทำลายชีวิตที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาในตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งคู่เนี่ยกำลังจะมีลูกด้วย เธอก็ขอร้องให้จอห์นเนี่ยเลิกเรื่องนี้ซะและในที่สุดนะครับจอห์นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะทำตามเธอ และฉากก็ตัดกลับมาไม่กี่วันต่อมานะครับมีตำรวจบางนายมาถึงที่ทำงานของจอห์นเพื่อทำการสืบสวนปรากฏว่าพวกเขาพบรถที่ถูกทิ้งไว้ของอลิซาและก็มีรายงานว่าเธอสูญหายไป และฉากก็ตัดกลับมาที่เซรานะครับเธออยู่ในบาร์แห่งหนึ่งและกำลังพูดคุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง และเซราก็ได้ยินเรื่องราวจากเพื่อนบ้านนะครับว่าคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยเคยมีครอบครัวจำนวนมากมายมาอาศัยอยู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่พวกเขาทั้งหมดก็จากคฤหาสน์หลังนี้ไปโดยที่ไม่มีการอธิบายใดๆและเพื่อนบ้านคนนี้ก็แสดงความสุขออกมานะครับที่เซรากับจอห์นเนี่ยเห็นเธอเป็นเพื่อนบ้านโดยเธอบอกว่าเธอได้พบกับจอห์นในขณะที่จอห์นวิ่งออกกำลังกายอยู่ในช่วงบ่ายบ่อยๆเรื่องนี้ก็ทำให้เซราแปลกใจนะครับเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยควรที่จะไปทำงานในช่วงเวลานั้นสิซึ่งแสดงว่าในขณะที่เซราไปทำงานเนี่ยจอห์นก็แกล้งหลอกเซราว่าจอห์นก็ไปทำงานด้วยเช่นกัน ในระหว่างที่กำลังคุยกันเรื่องนี้ทันทีนั้นนะครับความสนใจของเธอก็ถูกดึงไปที่โทรทัศน์ซึ่งเธอเห็นข่าวการหายตัวไปของอลิซา ต่อมานะครับในขณะที่จอห์นกำลังอาบน้ำอยู่เซราก็ไปตรวจดูอีเมลของจอห์นและเธอก็รู้สึกตกใจอย่างมากครับเมื่อทราบเรื่องร้องเรียนเรื่องราวล่วงละเมิดทางเพศที่ยื่นโดยอลิซาจากนั้นเธอจึงตรวจสอบโทรศัพท์ของจอห์นนะครับและก็ไปพบกับประวัติการโทรระหว่างทั้งสองคนนี้แต่ในระหว่างนั้นนะครับจอห์นก็ยังตรวจสอบกระสุนลูกนั้นต่อไปและต่อมาเขาก็ได้เอากระสุนนี้มาเปรียบเทียบกับคอลเลคชันกระสุนของเอมเมตและก็พบว่ามันเป็นกระสุนที่เป็นยี่ห้อเดียวกันเลยไซส์เดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยต่อมาในเช้าวัน